ยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoIQ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถ เอส ยู วี สุดหรูรุ่นล่าสุดจากเยอรมนีอย่าง สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz GLC รถรุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ที่หรูหราและสมบูรณ์แบบที่สุดในกลุ่ม ไม่ว่าคุณจะมองหารถครอบครัวระดับพรีเมียม หรือรถที่ใช้งานในทุกวันอย่างมีสไตล์ GLC ก็ยังคงเป็นมาตรฐานของ เอส ยู วี หรูระดับโลกอย่างแท้จริง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมเส้นสายที่ถูกปรับให้เรียบลื่นขึ้น ตัวถังมีความสปอร์ตแต่ยังคงความหรูในแบบ Mercedes อย่างเต็มขั้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ที่มีโลโก้ดาวสามแฉกขนาดใหญ่ตรงกลาง ขนาบข้างด้วยไฟหน้าแบบดิจิตอล แอล อี ดี ที่ดีไซน์เรียวเฉียบให้ความรู้สึกดุดันและล้ำยุค กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีการระบายอากาศที่ดีขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความหรูหรา มองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าฐานล้อยาวขึ้นให้บุคลิกที่สง่างามและมั่นคง ส่วนท้ายถูกปรับใหม่ด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาว และท่อไอเสียคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตลงตัว มีสีตัวถังใหม่ให้เลือกหลายเฉด รวมถึงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่สุดถึง ยี่สิบ นิ้วเรียกได้ว่าสวยโดดเด่นจากทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ GLC สองพันยี่สิบหก คือจุดที่ Mercedes แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำด้านความหรูและเทคโนโลยี เมื่อเปิดประตูเข้าไปคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมตั้งแต่วัสดุที่ใช้ตกแต่งไปจนถึงการออกแบบแผงคอนโซลกลางที่โดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วที่หันเข้าหาผู้ขับเล็กน้อยมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางแบบ เอ อาร์ หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้ภาพคมชัดและสามารถปรับโหมดการแสดงผลได้หลากหลาย ภายในยังมีไฟ Ambient Light รอบห้องที่ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีเพิ่มบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทาง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งแบบอุ่นและเย็น รวมถึงฟังก์ชันนวดสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินทางไกลพร้อมหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่ง สัมภาระด้านหลังก็ให้พื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างสะดวก Mercedes ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่วัสดุผิวสัมผัสที่นุ่มพิเศษ ไปจนถึงลำโพงโลหะของระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester สาม ดี ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม นอกจากนี้ยังมีการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในบางรุ่นย่อยอีกด้วย ระบบเชื่อมต่อครบครันทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่องชาร์จ ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและแท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ทางด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz GLC มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลาย รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า แรงม้าและแรงบิด สองร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ฟุตระบบนี้ช่วยให้การเร่งเครื่องนุ่มนวลขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม รุ่น GLC สามร้อย ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ ที่สามารถปรับการยึดเกาะถนนให้เหมาะกับทุกสภาพพื้นผิว สำหรับคนที่ต้องการความแรงมากขึ้น รุ่น เอ เอ็ม จี อย่าง GLC สี่สิบสาม และ GLC หกสิบสาม Plug-in Hybrid ก็พร้อมตอบโจทย์ด้วยพละกำลังเกิน สี่ร้อย แรงม้า แต่ยังคงประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกออกแบบให้ขับนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจ และสามารถเลือกติดตั้งช่วงล่างถุงลมแบบ Adaptive ที่ปรับระดับได้อัตโนมัติเพิ่มสมดุลระหว่างความสบายและความคล่องตัวได้อย่างลงตัว บนท้องถนน GLC ให้ความรู้สึกขับขี่ที่เหนือระดับ พวงมาลัยคมแม่นยำการควบคุมตัวถังดีเยี่ยมห้องโดยสารเงียบสงบแม้ใช้ความเร็วสูง ระบบ Mild Hybrid ช่วยให้การเปลี่ยนผ่านระหว่างการขับและการประหยัดพลังงานเป็นไปอย่างราบรื่น เกียร์อัตโนมัติเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล และมีโหมดการขับให้เลือกหลายแบบตั้งแต่ Eco จนถึงสปอร์ตบวก ในด้านความปลอดภัย Mercedes ก็จัดเต็มไม่แพ้ใครรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Intelligent Drive รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยขับขี่ครบครันเช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนขณะถอยหลัง และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นกว่าที่เคย นอกจากนี้ยังมีระบบกึ่งอัตโนมัติที่สามารถควบคุมความเร็ว ระยะห่างและเลนบนถนนได้อย่างชาญฉลาด ราคาของ สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz GLC เริ่มต้นที่ประมาณ สอง ล้านบาทต้นๆ หรือราว ห้าหมื่น ดอลลาร์ สำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังและอาจสูงถึงกว่า สองจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่น ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี หรือ เอ เอ็ม จี ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ Mercedes มอบให้พร้อมบริการหลังการขายและการรับประกันที่ครอบคลุม โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz GLC คือ SUV ที่ถูกยกระดับขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ หรูหรามากขึ้นฉลาดมากขึ้น และเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีมากกว่าที่เคย การผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดล้ำ ความสบายระดับสูงเทคโนโลยีล้ำยุคและพละกำลังที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเป็นหนึ่งใน SUV หรูที่น่าจับตามองที่สุดของปีนี้ ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือทางไกล GLC ก็พร้อมมอบประสบการณ์ขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์แบบ Mercedes-Benz อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่รวมความสวยหรูเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจไว้ในคันเดียว สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz GLC คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชม AutoIQ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และการอัปเดตข่าวสารจากโลกยานยนต์ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ